ใครที่รู้สึกว่าสมองไม่ไวเหมือนเดิมจริงๆแล้วพอเราอายุเริ่มเยอะขึ้นหมอไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ส่งเสริม เอส โอ ดี ของสมอง เอส โอ ดี คือต้านอนุมูลอิสระแบบเป็นตัวซูเปอร์ออกซิเดชัน ไม่ต้านความเสื่อมของเราเนาะเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่า เอ้ย คิดคิดนานอะไรเงี้ยแล้วนอนหลับหลับอยู่นะแต่เหมือนหลับไม่สนิท แล้วเหมือนหลับเราก็ยังคิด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 มากๆอยู่อะว่ามันจะกระทบพลังงานของม้ามม้ามเป็นหนึ่งในพลังงานที่ดึงพลังงานขึ้นไปเลี้ยงสมองแต่ดึงเลือดไปเลี้ยงสมองให้เราด้วยตัวสมุนไพรในทางศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยเขาจะไปส่งเสริมกำลังของม้าม อันนี้แบบอันนี้คือแบบเรื่องแบบเรื่องความ แบบความระบบความคิดละ กำลังถ้าเกิดว่าเลือดแล้วก็พลังชีพของม้ามอ่อนแอเนี่ย จะแสดงออกถึงโรคอีกแบบหนึ่งก็คือนอนไม่หลับผมร่วงแล้วก็ขี้ลืมอันนี้คืออาการของม้ามได้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ส่งเสริมกำลังของม้ามนะแล้วก็ช่วยเรื่องทำให้ต้านความเสื่อมของเซลล์สมองเอาไปจิบทานตอนเช้าแล้วเราจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นแต่ไม่ต้องทานชาตัวนี้ก็ได้ถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำถ้าเราอยากรู้สึกว่าให้สมองของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นกระฉับกระเฉงเนี่ย ร่างกายของเราต้องขยับตลอดเวลาคนที่แบบตื่นเช้ามาก็ขับรถแล้วก็ไปที่ทำงานแล้วก็นั่งทำงานทำแบบเนี้ยลูปไปตลอดร่างกายจะยิ่งเสื่อมแล้วก็ช้า เราจะยิ่งช้าเพราะฉะนั้นเราต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอการออกกำลังกายจะไปสะท้อนสมอง สมองของเราเนี่ยจะจะมีจุดสะท้อน ส่วนหนึ่งอยู่ที่ปลายมือปลายเท้าอ่ะปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้าเนี่ย อ่ะถ้าเกิดว่าเราแบบช่วงที่แบบสมองเราอื้อๆมากๆหมอจะแนะนำให้ทำท่านี้ เออเป็นท่ากระตุ้นสมองเป็นท่าที่ลดความดันด้วยนะ มันจะเป็นการระบายความร้อนออกแล้วก็เป็นการแบบกระตุ้นสมองทำให้เรารู้สึกตื่นถ้ายังไม่ตื่นก็บีบติ่งหูอ่ะบีบติ่งหูนะคะแต่ดีที่สุดคือออกกำลังกาย